มีใครสงสัยอะไรอีกไหมเดี๋ยวเหลือเวลา อยู่ สิบห้านาที
สงสัยอันที่มันเตตอบตอบไอ้พระมณีอินทร์นะคะยังบ่ทันที่เกี่ยวกับการวางวางจิตในการให้ทาน ที่มันเตว่า
อืม
ถ้าวางจิตถูกสิได้เป็นพรหมกายิกา
อืม
แล้วก็สิหลังจากลดพ้นจากพรหมกายิกาแล้วก็ก็อนาคามีเหรอคะแล้วก็
ก็คือในพระสูตรที่พระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ ที่ตรัสไว้กับสารีบุตรนี่แหละ
ค่ะ
บุคคลบางคนในในโลกนี้ เวลาให้ทานเนี่ยไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มีการสั่งสมบุญไม่มุ่งหวังบุญ ไม่ได้คิดว่าเราตายไปจะได้เสวยผลของทานเนี้ย ไม่ได้คิดว่าการให้ทานเป็นการดีไม่ได้ให้ทานด้วยทำตามประเพณี
อืม
ปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมา
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าสมณะเหล่านี้หงหากินไม่ได้ เราหงหากินได้จะไม่ให้ทานก็ไม่ควรก็เลยให้ดีกว่า ไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าพวกฤาษีให้ทานแบบพวกฤาษี เคยทำมาฤาษีต่างๆเนี่ยเคยให้เคยทานมา สุดท้ายก็คือไม่ได้ให้ทานด้วยคิดว่าเป็นเครื่องปลื้มใจโสมนัสใจ
อืม
แต่เขาให้ทานด้วยคิดว่าเป็นเครื่องประดับจิตปรุงแต่งจิตเป็นบริขารของจิต
ค่ะ
เนี่ยเมื่อเขาตายไปแล้วจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกา
อืม
สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความใหญ่แล้วเขาเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก ในพระสูตรคือตัดไว้แค่นี้
อ๋อบ่ต้องอ่ะบ่ต้องไปสุทธาวาสก็ ไปรุ่นมาเลย
ก็คือนะถ้าเกิดให้ทานแบบนี้เขาจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกา
ค่ะ
พอสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความใหญ่แล้วคือเขาไม่มาสู่ความเป็นอย่างนี้ เขาก็ต้องหลุดจากตรงนี้ไป สุทธาวาสอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อต้องไป
นะ เขาถึงจะปรินิพพานในภพนั้นได้
เขาวางจิตแบบนี้ก็เท่ากับว่าเขาเขามีเมตตา เพราะว่าถ้าถ้าท่านเถบอกว่าถ้าเขาเจริญในหนังที่ถ้าเจริญเมตตาเดียว
ไม่ได้เกี่ยวกันอันนี้คือการวางจิตในการให้ทาน
เออ
ละความตระหนี่
ถ้าความจะดี
นะเป็นเครื่องประดับจิตปรุงแต่งจิตเป็นบริขารของจิตเนี่ย
เออ
ซึ่งในคุณสมบัติที่ พระองค์ตรัสไว้เนี่ยการจาคะละความตระหนี่เนี่ย
ค่ะ
ตัดไว้กับพยัคฆปัตตาตัดไว้กับช่างไม้ปัญจกังคะเนี่ย
ค่ะ
คุณสมบัติของความเป็นโสดาบัน นัยยะนี้คืออะไรมีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างลงมั่น
ค่ะ
แล้วก็มีการจาคะละความตระหนี่
อืม
คุณสมบัติสี่ข้อนี้แล้วสามารถทำก็เป็นโสดาบันได้
อืม
อืม ซึ่งการทำอย่างนั้นพอแตะโสดาบันเขาปรินิพพานมันเขาก็จะไปปรินิพพานต่อไป
อืม
เป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอย่างเงี้ย ละได้เพราะฉะนั้นการวางจิตในการให้ทานมันก็เลยสำคัญให้ทานถูกต้องก็เป็นอริยบุคคลได้
อืม
นะแค่อย่างเดียวเลยนะ
อืม
อย่างเดียวเลยคือละความตนี ให้ทานแบบเป็นเครื่องประดับจิตปรุงแต่งจิตเป็นบริขารของจิตนั่นแหละ หรือการละความตนีนั่นแหละ
วางจิตถูกก็ได้
มันแต่ว่าคน
แบบที่ แม่
ว่าวางจิตถูกก็ไปเป็นพรหมกายิกา
หนึ่งกับ
หนึ่งกับเป็นอายุของเทวดาชั้นเนี้ย
ค่ะแล้วก็เข้าสุทธาวาส
มาค่อยเข้าสุทธาวาสไป
ก็เป็น
เป็นผู้เขาพอ สิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์หมดความเป็นอย่างละเป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้อีก เขาก็จะไปปรินิพพานต่อไป ระวังจิตถูกก็ เนี่ย พระสูตรพระเจ้าเยอะแยะไปหมดเลยมันสามารถเราเลือก อันไหนที่มันถูกต้องกับเราเนี่ย อะไรที่เราทำได้ถูกต้องกับเราแล้วก็หยิบไปใช้ได้เลย เพราะอินทรีย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนยังทำการทำงานอยู่ ยังเกี่ยวข้องกับกามคุณห้าอยู่ แล้วเราก็ใช้ข้ออื่นธรรมะอย่างอื่นมาสอดแทรกก็ได้ แล้วความเป็นอริยบุคคลมีตั้งหลายอย่าง อืมเห็นไหมเราอาจจะความเพียรไม่เหมือนไม่เหมือนกับที่ได้มาประพฤติปฏิบัติที่นี่ เราอาจจะไม่มีความเพียรขนาดนั้นก็ได้ แต่เรามีธรรมะข้ออื่น ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เราอบรมจิตของเราได้ดีไม่ต้องกลัว อืม เราก็นำไปประพฤติปฏิบัติได้ กลับบ้านไปก็ทำได้สบายสบาย